ครับเดี๋ยวเราจะมา ทดสอบดูกล้องสโคปแคมนะและระยะสิบห้าเมตรนะฮะผม ตั้งศูนย์ไว้เมื่อเช้านี้ฮะ เป็นปืนลมนะ ไม่มีขาจับนะไม่มีขาตั้งจับนะฮะก็ต้อง ลองดูว่ามันจะนิ่งไม่นิ่งแค่ไหนนะแต่ตั้งศูนย์ไว้แล้ว นะ ลองดูนะ โอเคนะเข้าเป้านะแต่ไม่รู้เข้าตอนไหน โอเค